สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับชาหวานชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาหวานจะพาทุกคนมาทำเผือกหอมปั่นสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ผงเผือกหอมอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ชาหวานจะเลือกใช้เป็นของอี้เหวินหรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นยี่ห้อไหนตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำร้อน 80 ml ค่ะ เติมน้ำร้อนแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ครีมเทียมและผงเผือกเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบหวานมากไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ 45 ml ตามด้วยนมข้นจืด 45 ml ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเตรียมโถปั่น แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะคะ เอาแบบพูนๆแก้วเลยนะคะ ตามด้วยเผือกหอมที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ ปั่นกันได้เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้ชาหวานจะเติมผงบุกบราวน์ชูการ์ลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครชอบทานบุกมากๆก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามานำเผือกหอมที่เราปั่นไว้เทลงไปในแก้วได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เผือกหอมปั่น สูตรนี้จะหวานกำลังพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะเพิ่มฟองนมข้างบน สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ จะได้ดูน่าทานมากขึ้นค่ะ ก่อนจบคลิปชาหวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของชาหวานด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ